ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงวันหยุดยาวนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมีวันหยุดหลายวันเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะมีวันหยุดยาวอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อืม
หลายๆคนเนี่ยคงมีการจัดเตรียมทริปที่จะไปท่องเที่ยวแล้วนะคะ หลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายอย่างที่บอกไปว่าการท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาคึกคักกว่าเดิม
ครับ
แต่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal นะคะเทรนด์การท่องเที่ยวเองก็เปลี่ยนไปเหมือนกันปัจจุบันเนี่ยคนมักจะท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
ถูกต้อง
หรือว่าวิถีชุมชนมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
ทางด้านของททท.ค่ะได้มีการเตรียมพลิกฟื้นนะคะ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ดันรายได้รวมกว่า 2.38 ล้านบาทนะคะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนค่ะ นายยุทธศักดิ์สุภสรนะคะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยถึงการส่งเสริมการตลาดในประเทศว่าททท.นะคะจะมีการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ ภายใต้แคมเปญเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม เพื่อที่จะต่อยอดนะคะทิศทางส่งเสริมตลาด 5 ภาค เน้นพาเที่ยวเมืองไทยอย่างอบอุ่น โดยมีการเสนอแคมเปญ 365 วัน มหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวันนะคะ ส่งเสริมเอกลักษณ์แต่ละภาค กระตุ้นการท่องเที่ยว กระตุ้นให้เกิดรายได้เข้าชุมชน นอกจากนี้นะคะยังมีการผลักดันการท่องเที่ยวเชิงอาหาร ควบคู่กับสินค้าลักชัวรี่เพื่อที่จะดึงนักท่องเที่ยว Gen Y กลุ่มผู้ที่มีรายได้สูง แล้วก็กลุ่มครอบครัวคนรุ่นใหม่ค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะครับททท.เนี่ยเขายังคงเดินหน้าประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไทยตลาดในประเทศด้วยแคมเปญเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมครับ โดยสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวชดเชยช่วงเวลาที่พลาดโอกาสได้เดินทางจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ถือว่าเป็นการตอกย้ำแคมเปญ Visit Thailand Year 2022-2023 Amazing New Chapter เพื่อพลิกโฉมหน้าประเทศไทยครับจะมีการนำเสนอนะครับประสบการณ์การท่องเที่ยว อีกทั้งครับยังเป็นการท่องเที่ยวที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงการยกระดับภาพลักษณ์สู่การเป็น World Class Destination นะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาค้นหาและก็ร่วมกันออกแบบการเดินทางด้วยตัวเอง ตลอดปี 2566 ครับ โดยทางททท.เนี่ยเขาก็คาดการณ์นะครับว่าจะทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในปี 2566 ให้กลับมาในอัตรา80%ของปี 2562 สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวกว่า 1.73 ล้านล้านบาทนะครับ แบ่งเป็นรายได้จากต่างประเทศ 970,000 ล้านบาท และรายได้หมุนเวียนจากตลาดคนไทยนะครับ 760,000 ล้านบาท ขณะที่ภายใต้สถานการณ์การท่องเที่ยวที่เอื้ออำนวยในทุกด้านนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีรายได้รวมอยู่ที่ 2.38 ล้านล้านบาท ประกอบด้วยสัดส่วนของรายได้จากตลาดต่างประเทศ 1.5 ล้านล้านบาท และตลาดในประเทศนะครับ 880,000 ล้านบาทนั่นเองครับ
บรรยากาศเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับสถานการณ์การท่องเที่ยวนะคะ
ถูกต้องครับ
อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะไปท่องเที่ยวที่ไหนนะคะ ยังคงต้องดูแลตัวเองอยู่ด้วย
ใช่ครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 โควิด -19 ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ ป้องกันตัวเองดีที่สุดครับ
ค่ะ
เพื่อให้เราใช้ชีวิตได้ตามปกติ ถ้าเกิดมันกลับมาระบาดกันเยอะๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็กลัวเหมือนกันเนาะว่าจะกลับไปต้องงดการเดินทางอะไรหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ออกเดินทางได้แล้ว แต่ก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดด้วยนะครับ